เธอน่ะสวยซะยิ่งกว่านางฟ้าซะยิ่งกว่าดาราซะยิ่งกว่ากากา ก็ได้แต่ขอให้เธอไม่หลอกกันทำได้ไหมที่บอกฉันใจที่พัทยานะสาวพัทยา ก็เธอช่างสวยเกิน
Trop tard, je suis trop loin pour toi. La plus bonne, bonne, bonne de mes copines, à mes copines, à mes copines. Tu fais la plus bonne, bonne, bonne de mes copines, à mes copines, à mes copines. Tu veux que bombarder, bom, bom, bombarder.
You seem like the type to love 'em and leave 'em and disappear right after the song. So give me the night to show you and hold you. Don't leave me out here dancing alone. Can't make up your mind, mind, mind. เดินและเดินและเดิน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 ย่ำซ้าย ขวา twerk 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 แล้วบังขึ้นบังเชิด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 หยุด pose สวยไม่ไหวแผ่ว
Empire.
เอ้ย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 วันนี้ชวนแฮนนามาดู Netflix ที่ห้องค่ะ ชวนแฮนนามาดู Netflix ที่ห้อง
ทำไมไม่ได้รสชาติเลยวะ
แฮนนามันเป็นปะเนี่ย กูจริงจังนะเนี่ย
หนูก็จริงจัง สองรอบแล้ววันนี้
เคลียร์ลิ้นก่อนไหม กินน้ำ เคลียร์ลิ้นก่อน แฮนนามึงอย่าพูดนี้นะ กูกลัวนะ
หนูก็อยู่กับพี่ตลอดเวลา อ๋อ วันนี้ โฟร์อีฟ ลงคลิปเหรอ
มันฝนตก ไม่รู้หรอกว่าคนสมัยก่อนเขาใช้ใบไม้ในการเป็นร่มแทน
เหมือนใบไม้มันมันจะเปียก
ใช่อุ๊ยอุ๊ยใบไม้หยด ฝนตก
ใบไม้หยด
ใบไม้หยด
เดี๋ยวคนนั้นเขาเดินไม่สนใจหรอก
อยากลองอีกแบบหนึ่ง อ่ะ
너 때문에 온몸이 타올라 너 때문에 심장이 목말라 like a fever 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 fe fe fever
อะอาย เนี่ยน่ารักมากเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
น้องน่ารักกว่ามึงเยอะเลย